ขายบ้านเดี่ยวชั้นเดียว เนื้อที่ สี่สิบห้า ตารางวา อยู่ในเขตอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครับ รายละเอียดบ้าน มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องน้ำนอกสำหรับลูกค้า หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว บ้านเดี่ยวชั้นเดียว อยู่หน้าทางเข้าขนส่งอำเภอหันคา ซื้อไปแถมกิจการทำพรบ ประกันภัยรถยนต์ จักรยานยนต์ ร้านอาหารตามสั่ง ทำต่อได้ทันที ห่างจากตลาดหันคาประมาณ สอง กิโลเมตร ซื้อบ้านแถมกิจการที่ทำให้ด้วย ทำเลดี ขายราคาถูกแบบนี้ไม่มีมาบ่อยนะครับ ขายรวมหนึ่งล้านห้าแสนบาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สี่ สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ